จากศรีตรังแจ้งข่ายสื่อสารตำรวจภูธรจังหวัดตรังทุกสถานี แต่ว่าทีนี้ศรีตรังทดสอบว.16 เหตุการณ์และนามผู้รับ ห้วงระยะแต่ 3 ไก่คู่ 0815 ถึง 3 ไก่คู่ 2100 ขออนุญาตข่ายสื่อสารข้างเคียงสักครู่เปลี่ยน เมืองตรัง จากศรีตรัง ว.2 ว.16 เปลี่ยน
ว.16 4 จับกุมผู้ต้องหาเหตุลักทรัพย์หนึ่งราย ผู้ต้องหาหนึ่งคน ร้อยตำรวจตรีมนัส
ศรีตรังทราบเมืองตรัง ว.16 4 จับกุมผู้ต้องหาเหตุลักทรัพย์หนึ่งราย ผู้ต้องหาหนึ่งคน ร้อยตำรวจตรีมนัส กันตัง จากศรีตรัง ว.2 ว.16 เปลี่ยน
ศรีตรัง ว.16 4 จับกุม พรบยาเสพติดและเสพสารเสพติดหนึ่งราย ผู้ต้องหาหนึ่งคน ของกลางยาบ้า 3 เม็ด และจับกุมเสพสารเสพติดหนึ่งราย ผู้ต้องหาหนึ่งคน ดาบตำรวจจำนาน
ศรีตรังทราบกันตัง ว.16 4 จับกุม พรบยาเสพติดชนิดยาบ้า และเสพสารเสพติดชนิดยาบ้าหนึ่งราย ผู้ต้องหาหนึ่งคน ของกลางยาบ้าจำนวน 3 เม็ด และจับกุมเสพสารเสพติดชนิดยาบ้าหนึ่งราย ผู้ต้องหาหนึ่งคน ดาบตำรวจจำนาน ยาตาขาว จากศรีตรัง ว.2 ว.16 เปลี่ยน
ยะตาขาว ว.16 4 จับกุมเหตุ 241 พยายาม 241 พรบอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนหนึ่งราย ผู้ต้องหาหนึ่งคน ของกลางอาวุธปืนพกสั้นขนาด 9 มม. จำนวนหนึ่งกระบอก กระสุนปืนขนาด 9 มม. จำนวนเจ็ดนัด และจับกุมเป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่รับอนุญาตหนึ่งราย ผู้ต้องหาหนึ่งคน ร้อยตำรวจเอกสุภชัย เวียด
ศรีตรังทราบยะตาขาว ว.16 4 จับกุมเหตุ 241 และพยายาม 241 และ พรบอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนหนึ่งราย ผู้ต้องหาหนึ่งคน ของกลางอาวุธปืนพกสั้นขนาด 9 มิลลิเมตร จำนวนหนึ่งกระบอก กระสุนปืนขนาด 9 มิลลิเมตร จำนวนเจ็ดนัด และจับกุมเป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตหนึ่งราย ผู้ต้องหาหนึ่งคน ร้อยตำรวจเอกสุภชัย ห้วยยอด จากศรีตรัง ว.2 ว.16 เปลี่ยน ห้วยยอด จากศรีตรัง ว.2 ว.16 เปลี่ยน ศรีตรังทราบรับแจ้งห้วยยอดรับ วของศรีตรังไม่ได้รับแจ้งตำรวจ 13 จับกุม พรบอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนหนึ่งราย ผู้ต้องหาหนึ่งคน ของกลางอาวุธปืนแบบกึ่งอัตโนมัติขนาด .45 จำนวนหนึ่งกระบอก กระสุนปืนขนาด .45 จำนวนห้านัด 10 ตำรวจเอกขจรยศ เปลี่ยน จากศรีตรัง ว.2 ว.16 เปลี่ยน
เปลี่ยน ว.16 3 เหตุการณ์ปกติ ดาบตำรวจสมพงษ์ เปลี่ยน
ศรีตรังทราบปรินว16ให้3เหตุการณ์ทั่วไปปกติ ดาบตำรวจสมพงษ์สิเกาจากศรีตรังว2ว16เปลี่ยน
เรา16 4ปกติร้อยตำรวจเอกประภัย
ศรีตรังทราบสิเกาว16ให้3เหตุการณ์ทั่วไปปกติ ร้อยตำรวจเอกประภัยวงวิเศษจากศรีตรังว2ว16เปลี่ยน
ของวิเศษว16 4จับกุมพรบอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน2รายผู้ต้องหา2คน ของกลางอาวุธปืนแบบผลิตเองใช้กับกระสุนขนาด.22จำนวน1กระบอก เครื่องกระสุนปืนขนาด.22จำนวน12นัด และเครื่องกระสุนปืนขนาด.56จำนวน7นัด ร้อยตำรวจตรีกฤษณะเปลี่ยน
ศรีตรังทราบรองวิเศษว16ให้2จับกุมพรบอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน2รายผู้ต้องหา2คนของกลางอาวุธปืนแบบประดิษฐ์เองใช้กับกระสุนขนาด.22จำนวน1กระบอกกระสุนปืนขนาด.22จำนวน12นัดและกระสุนปืนขนาด 5.56 มิลลิเมตรจำนวน7นัดร้อยตำรวจตรีกฤษณะนายงจากที่ตรังว2ว16เปลี่ยน
ในว16 4เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจวีรพันธ์แบบ
ศรีตรังทรัพย์นยงว16ให้2เหตุการณ์ทั่วไปปกติ ดาบตำรวจวีรพันธ์รัศดาจากที่ตรังว2ว16เปลี่ยน
16 3จับกุมพรบยาเสพติดเสพยาเสพติดประเภทหนึ่งยาบ้า1ราย1คนประภาสเป็น
ศรีตรังทราบรัศดาว16ให้1จับกุมเสพสารเสพติดชนิดยาบ้า1รายผู้ต้องหา1คนร้อยตำรวจตรีประภาส หาดสำราญจากที่ตรังว2ว16เปลี่ยน
อัตรา16 4ปกติดาบตำรวจสมพงษ์
ศรีตรังทราบหาดสำราญว16 4เหตุการณ์ทั่วไปปกติดาบตำรวจสมพงษ์ครองเต็งจากที่ตรังว2ว16เปลี่ยน
ในว16 4จับกุมเหตุลักทรัพย์1ราย1คนร้อยตำรวจตรีนภาดลเปลี่ยน
ศรีตรังทราบคลองเต็งว16ให้2จับกุมเหตุลักทรัพย์1รายผู้ต้องหา1คน ร้อยตำรวจตรีณภาดล หนองเอื้องจากที่ตรังว2ว16เปลี่ยน
เรื่องว16 4จับกุมพรบยาเสพติด1ราย1คนของกลางยาบ้า6เม็ด10ตำรวจเอกธีระเมธ
ศรีตรังทราบหนองเอื้องว16ให้3จับกุมพรบยาเสพติดชนิดยาบ้า1รายผู้ต้องหา1คนของกลางยาบ้าจำนวน6เม็ด10ตำรวจเอกธีระเมธเขาวิเศษจากที่ตรังว2ว16เปลี่ยน
เขาวิเศษว16 4จับกุมเสพสารเสพติดขับรถ1รายผู้ต้องหา1คนร้อยตำรวจตรีสมพงษ์
ศรีตรังทราบเขาวิเศษว16ให้3จับกุม เสพสารเสพติดขณะขับรถ1รายผู้ต้องหา1คนร้อยตำรวจตรีสมพงษ์โคกยางจากที่ตรังว2ว16เปลี่ยน
โคกยางว16 4จับกุมพรบยาเสพติดและเสพสารเสพติดชนิดยาบ้า1รายผู้ต้องหา1คนของกลางยาบ้าจำนวน 6 เม็ด และเสพสารเสพติดชนิดยาบ้า3รายผู้ต้องหา3คนร้อยตำรวจโทอภิสิทธิ์เปีย
ศรีตรังทราบโคกยางว16 4จับกุมพรบยาเสพติดชนิดยาบ้าและเสพสารเสพติดชนิดยาบ้า1รายผู้ต้องหา1คนของกลางยาบ้าจำนวน6เม็ด และจับกุมเสพสารเสพติดชนิดยาบ้า3รายผู้ต้องหา3คนร้อยตำรวจโทอภิสิทธิ์ในควรจากศรีตรังว2ว16เปลี่ยน
ในกรณี16 4จับกุมพรบยาเสพติดชนิดยาบ้า1รายผู้ต้องหา1คนของกลางยาบ้าจำนวน126 เม็ดร้อยตำรวจตรีสินชัยเวียด
ศรีตรังทราบในคนว16ให้2จับกุมพรบยาเสพติดชนิดยาบ้า1รายผู้ต้องหา1คนของกลางยาบ้าจำนวน126เม็ดร้อยตำรวจตรีสินชัยหนองตรุษจากศรีตรังว2ว16เปลี่ยน
หนองตรุดว16 4เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจธีรพงศ์
ศรีตรังทราบหนองตรุษว16ให้3เหตุการณ์ทั่วไปปกติดาบตำรวจธีรพงศ์ จากศรีตรังแจ้งผู้บังคับบัญชาเพื่อทราบผลการทดสอบว16เหตุการณ์และนามผู้รับศรีตรังว2ทุกสถานีได้รับรายงานเหตุการณ์และคดีเกิดในพื้นที่ดังนี้สภ.เมืองตรังจับกุมผู้ต้องหาเหตุลักทรัพย์1รายผู้ต้องหา1คนสภ.กันตังจับกุมพรบยาเสพติดชนิดยาบ้าและเสพสารเสพติดชนิดยาบ้า1รายผู้ต้องหา1คนของกลางยาบ้าจำนวน3เม็ด และจับกุมเสพสารเสพติดชนิดยาบ้า1รายผู้ต้องหา1คนสภ.ยะตะขาวจับกุมผู้ต้องหาเหตุ241และพยายาม241และพรบอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน1รายผู้ต้องหา1คนของกลางอาวุธปืนพกสั้นขนาด9มิลลิเมตรจำนวน1กระบอกกระสุนปืนขนาด9มิลลิเมตรจำนวน7นัด และจับกุมเป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต1รายผู้ต้องหา1คนสภ.ห้วยยอดจับกุมพรบอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน1รายผู้ต้องหา1คนของกลางอาวุธปืนแบบกึ่งอัตโนมัติขนาด.45จำนวน1กระบอกกระสุนปืนขนาด.45จำนวน5นัดสภ.วังวิเศษจับกุมพรบอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน2รายผู้ต้องหา2คนของกลางอาวุธปืนแบบประดิษฐ์เองใช้กับกระสุนขนาด.22จำนวน1กระบอก กระสุนปืนขนาด.22จำนวน12นัด และกระสุนปืนขนาด 5.56 มิลลิเมตรจำนวน7นัดสภ.รัศดาจับกุมเสพสารเสพติดชนิดยาบ้า1รายผู้ต้องหา1คนสภ.บ้านคลองเต็งจับกุมผู้ต้องหาเหตุลักทรัพย์1รายผู้ต้องหา1คน สภ.วัดหนองเอื้องจับกุมพรบยาเสพติดชนิดยาบ้า1รายผู้ต้องหา1คนของกลางยาบ้าจำนวน6เม็ดสภ.เขาวิเศษจับกุมเสพสารเสพติดขณะขับรถ1รายผู้ต้องหา1คนสภ.บ้านโคกยางจับกุมพรบยาเสพติดชนิดยาบ้าและเสพสารเสพติดชนิดยาบ้า1รายผู้ต้องหา1คนของกลางยาบ้าจำนวน6เม็ดและจับกุมเสพสารเสพติดชนิดยาบ้า3รายผู้ต้องหา3คนและสภ.บ้านในควรจับกุมพรบยาเสพติดชนิดยาบ้า1รายผู้ต้องหา1คนของกลางยาบ้าจำนวน126เม็ดนอกนั้นทุกสภ.รายงานเหตุการณ์ทั่วไปปกติจากศรีตรังเรื่องทดสอบว.16จากศรีตรังร้อยตำรวจโทไพโรจน์นุ่นสงดาบตำรวจเฉลิมพลหนองเหล็กวสิเวนวิทยุสื่อสารจากศรีตรัง61ข่ายข้างเคียงจากศรีตรัง2109